เรื่องวันชัย มื้อนี้ก็บ่ยังบ่ทันได้กลับแล้วเป็นวัน เสาร์วันอาทิตย์วันสิแม่นวันจันทร์พุ่นแหละแพทย์เพิ่นว่านะ เป็นวันจันทร์เพิ่นก็มา เครื่องโตซื้อน่ะเพิ่นก็ติดตั้งให้แล้ว อืม
อ่าถ้าหมอเพิ่นให้ออกตอนเช้านี่แม่นเฮาก็สิเหยียบเลยวันจันทร์นั่นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าน้องวันไซนี่แม่นได้ออกแน่นอนมือวันจันทร์พี่น้องเอ้ย ได้เห็นหน้าค่าตาแน่นอนพี่น้องเนาะน้องวันไซสายสิ่งก็คือครบเดือนหนึงเต็มเลยน่ะ
นี่ก็คือ
อ่าสมมุติว่ามื้อนี้ได้ชาแปดมื้อบื้นชาเก้ามื้อมื้อสามสิบมื้อ เป๊ะ เอากินไหมตู้ กิน
อันนั้นนี่นะว่าห่อศพ
อืม
ดู
ห่อส้มบ่
อืม
ส้มยังคิดว่า
แต่ว่าชมบ้านเฮาว่าชมเนื้อชมหยังไป
อืม
เพิ่นแล้วว่าข้าวต้ม
อืม บ้านเฮาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้แบบนี้เนาะ
นั่นแหละ
มีแต่เอาไปต้มเอาเนาะ
ต้ม
นี่ผัดจีเอากินบ่ให้แซ่บอยู่บ่ แซ่บคือบ้านเฮาอยู่บ่ อืม เป็นจังได เอา
มันก็
หึ
อืมหอมเนาะ
หอม หอมจีเอาเด้ อืม
อันนี้ชื่อเอ็มบ่ได้จักนั่นชื่อได้ไง
อ่า <laughs> คิดว่ามันยังแม่ติเขาเขาเขามา
อืม ชมนะ
เขามาชื่อนี่นี่มันชื่อข้าวเหนียวเขาได้นี่บ่
อืม
ไปกินก็ห่อส้มบ่
อืม เนาะ แบบนี้ว่า เขาค้างชมนะ
อืม <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องนี่เนาะ อ่ากินแล้วกินแล้วกินแล้วอ่า อ่าเอาให้ประตูกินข้าวอิ่มก่อนพี่น้องเลย อ่า <coughs> มาว่ามาคุยมาร่วมกันอ๋อ อ่าหลังจากที่เฮาน่ะมาแต่หายายจันพี่น้องเนาะ อ่ายายจันคน สกลนคร อ่า จะมาห้องหมอแหละเขาตื่นมาบ่เห็นเจ้าเขาก็ได้ไปเลย ยายเพิ่นอยากเจอ อืมพี่น้องเลย อ่า เจออยู่บิ๊กซี่อยู่พี่บิ๊กซี่อีกตัวหนึ่ง อืม เพิ่นมาแต่ เยอรมันพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นไปหาบ่เตียงอยู่ลาว แต่ก็บ่เจอ บ่เห็นบ่เตียงอยู่เฮือน ตามมาขอนแก่นอีกพี่น้องโอ้ยขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจยายเพิ่นได้หลายเนาะ เพิ่นเอาเครื่องเอาของไปให้บ่เตียงลายอยู่ไปไว้แจกคนเด้อว่าซั่นอยู่บ้านพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ให้ทั้งป้าบุญ เป็นคนรับไว้เนาะ เอามื้อนี้เฮาก็สิมา อ่า แจ้งข่าว สำหรับน้องสิงห์ไซหรือว่าน้องวันไซพี่น้องนี่เนาะ อ่า เป็น เท่าไหร่แล้วมื้อนี้ มันสักสักสักแปดมื้อแล้ว
ที่แปด
เออโอ้ย โอ้อยู่ที่แปดนะ
เออ
อ่าเฮาเฮาอยู่ขอนแก่นนั่นนะเฮามา
เช้าแปดเช้าเจ็ดเช้าเจ็ดหรือเช้าแปด
นั่นแล้ว จะแปดบ่ บ่จะเชื่อไรจะเว้าบ่จะชื่อไร ยามความคิดมาเว้า
เก้า แปด
ไล่มันจากนี้เลย
เก้าหก สิบเอ็ด แปดวันวันยังวันเสาร์แปดเสาร์เก้าสิบสิบจันทร์
นับของมือ
คาน
ตำราเก่าไว้เนาะ
สิบคาน เสาร์ห้าเสาร์หกเลย
อืม
วันวันที่สิบเอ็ดก็พอดีเดือนแปะ
แมนวันที่สิบ
ที่สิบเดือนบ่
อืมที่สิบมาหดเดือน
เสาร์แปด
อืมสักแปดมื้อ อ่า <coughs> เพราะว่า อ่าเดือนที่แล้วมันก็สามสิบเอ็ดมื้อเด้
เออ
อืมสามสิบเอ็ดได้เดือนที่แล้ว เป็นยังไงเดือนหนึ่งพอดีเป๊ะ พอดีเดือนหนึ่งนะเพื่อเมื่อนะพอดีเป๊ะเลยพี่น้องพอ ยืดยาวยาวนานเฮงหรือ <coughs> หนึ่งเดือนเต็มๆพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็ สาวแปดมื้อแล้วพี่น้องเนาะอ่าที่น้องบันไซมาอยู่โรงพยาบาล หลังจากได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ก็คลุกคล้นกันหา อ่าซื้อ <coughs> เครื่องดูดเสลด พี่น้องเลย เนาะว่า เพิ่นอยากได้เครื่องดูดเสลดเมื่อไว้ให้ดูดอยู่บ้าน นะ พอเตียงให้แพทย์หมอเพิ่นเอามาให้ก็มันสิโดนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปซื้อมาให้เพิ่น นะ เรียบร้อยแล้วปิดจ็อบทุกอย่างแล้วพี่น้องเหลือแต่เพิ่นอนุมัติให้เมื่อบานเออเอาโต๊ะ ชี้แจงแถลงข่าวดู
สีเป็นไดเนาะ
อืมเอาบอกพี่น้องดูเพิ่นว่าในใดแพทย์หมอแป๊บนึงเด้อพี่น้อง
มันก็ อืม สิมาชี้แจงพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็เรื่อง วันชัย มื้อนี้ก็บ่ยังบ่ทันได้กลับแล้วเป็นวัน เสาร์วันอาทิตย์วันสิแม่นวันจันทร์พุ่นแหละแพทย์เพิ่นว่านะ เป็นวันจันทร์เพิ่นก็มา เครื่องโตซื้อนะเพิ่นก็ติดตั้งให้แล้ว อืม มีแต่ รอถ้าว่าวันเพิ่นให้กลับแต่ว่าสายเส้นที่เพิ่นใส่น้ำมือน้ำตีนเนี่ยออกมาแล้ว ยังตัวเส้นโต
พุ่นพุ่นเดี๋ยวบัง
ยังตัวเส้นโตลง กินอาหารนั่นแหละเพิ่นยังใส่อยู่
อืม เสร็จแล้วกินอาหาร ท่อส่งอาหาร
ส่งอาหารนั่น
เออ โอ้ตีกู
กับ
เสร็จแล้วกินอาหาร
ตัวเจาะข้อนี่แหละเออเฮากะเนาะมัน
เออ มีสองอย่าง
สองอย่างเท่านั้นื
อ ม
เรื่องอาการนี่ก็ถือว่า บ่มีหยัง
เป็นอะไร เดี๋ยว อาการโดยรวม
ถือว่าโดยรวมแล้วก็ดีขึ้นนั่นแหละ
อืม
แข็งแรง ยืน ยืนได้แหละ
อืม
ยืนตั้งแบบกันบานภาษา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ายืนตั้งไข่แหละ
ตั้งไข่
อืม ยืนเองได้แหละ แต่ ยังหัดปาก อืมเท่านั้นแหละ คนก็บ่ทันได้เป็นปากเนาะแล้วก็
อืม
มาแทง คออีกก็พอดี กับปากกับบ่อยาก ออกแล้วของนี้มันผิวเนาะของแรกนะ
อืมอืม อืม อ่ะ
นั่นแหละมาแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง เอฟ ซี แจ้งผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่คอย อยากเห็นลานวันชัยที่ออกจากโรงพยาบาลก็ได้ ตอนแรกประมาณวันวันจันทร์คือสิ ได้เห็นอยู่
อืม อืมเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงสิมาเว้าต่อบัดนี้เนาะ อ่า ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่าทาง อ่าเพิ่นบอกเนาะอ่าว่าบ่มีหยังแล้วปิด จ็อบทุกอย่างแล้ว <coughs> มีแต่ว่ามื้ออื่นมันเป็นวันหยุดนะวันหยุด วันอาทิตย์พี่น้องวันจันทร์เพิ่นว่าวันจันทร์น่ะ อ่ากลับบ้านได้ว่าซั่นออกจากโรงพยาบาลนะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าเฮาสิกลับ อ่าเลยบ่หรือว่าจังใดนี่ก็ ยังบ่ทันได้ว่าพี่น้องเพราะว่า สมมุติว่าถ้าถ้าเพิ่นให้ออกค่ำนี่เฮาก็บ่ได้เมื่อได้เนาะเพราะว่าเฮาเมื่อฮอดแล้วมันสิมืด เฮาต้อง เมื่อตอนเช้า <coughs> พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็ ทางเบิ่งเนาะอ่าถ้าหมอเพิ่นให้ออกตอนเช้านี่แม่นเฮาก็สิเหยียบเลยวันจันทร์นั่นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าน้องวันไซนี่แม่นได้ออกแน่นอนมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ย ได้เห็นหน้าค่าตาแน่นอนพี่น้องเนาะนี่ก็คือมาแจ้งข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับได้ฮู้ ถือว่าเป็นข่าวดีเลยพี่น้องเอ้ยก็เหลือเวลาอีกแค่มื้อเดียวมื้ออื่นวันอาทิตย์ อ่ามื้อฮื้อวันจันทร์ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องวันไซสายสิ่งก็คือครบเดือนหนึ่งเต็มเลยน่ะ อ่าสมมติว่ามื้อนี้ได้ชาแปดมื้อมื้ออื่นชาเก้ามื้อมื้อสามสิบมื้อเป๊ะ เดือนหนึ่งเป๊ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอ่อหลังจากหันก็กลับไปแล้วเพิ่นก็สินัดมาใหม่อีกก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดก็ถ้าเบิ่งนำกัน พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซำนี้ก็ข่าวดีสุดๆแล้วเนาะตู้เนาะ
แม่
วันที่รอคอย
เลยแหละ
อ่าพี่น้องเอ้ยที่ เอฟ ซี รอคอย อืมก็ <coughs> ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว อ่าพี่น้องเนาะ มื้อ วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อตรงกับวันที่เท่าใดวันที่สิบพอดี วันนี้วันที่แปดที่เก้าที่สิบพอดีเลยพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวพาพี่พาน้อง อ่ากลับลาวแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยพาพ่อตู้ <coughs> หาลูกหาเมียได้เนาะตู้เนาะ
เออหาลูกหาเมียหาครอบครัวเดือนหนึ่ง
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> กินฮอดอยู่บ่
คิดอยู่แล้ว
อืม
เนาะ กับมันคันเว้ากับ เวียกครอบครัวกับมัน ฆ่าตัวเองนะมันบ่มีผู้ช่วย
เฮ็ดหยังเอาเวียกครอบครัวเอา
เอ้าเนาะเฮ็ด ตอกๆแตกๆไปแล้วอยากบ้านการเมืองแล้วลูกลูกยังน้อยลูกชายกับพ่อๆสิ
มีหยังเนี่ยตอกๆแตกๆเดี๋ยวว่าให้เข้าใจนึกว่านี่เดี๋ยวว่าคุ้มเครืออีก
เรียนได้ เออเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำ น้ำสวนน้ำนั่นไปนี่แล้ว
เอ อเฮ็ดให้เฮ็ดสวน
เฮ็ดให้เฮ็ดสวนไปสวน
มันหยังที่บ่
ผัก สวนมันไปเล็กๆน้อยๆในดอกก็บ่ได้หลายดอกก็คือมาที่แล้วก็หยุดแล้ว
อื ม อืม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 
มันบ่มีผู้เฮ็ด บ่มีผู้ช่วย
อืม
แม่ยายเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้คำว่า พอได้แต่ตัดลำมันไว้ซื่อ
อื
คนคนบ่ได้
ม
แห้งบ่ถึงมัน
อืม เวลามีเวียกมีงานเนาะไปหันไปนี่ไปซุ่มหันซุ่มนี่
เจ้า คัน ซุมหันซุมนี่แต่คันจะเอารถไปลูกก็บ่ แกว่งรถก็บ่ได้รถก็มันก็ติดยาก
อืม อืมอืม ขับได้บ่เถิก
ได้คันนะแต่ว่ามันติดยากเป็น
อื ม
ได้บางเทื่อก็ได้ละอ้อยเอาเอาลิ้นออกใส่หม้อกรองแล้วก็อ้อยเอา
อืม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  รถจะรถไทยฮะ
แม่น
ชื่อได้จักปีเลยนะ
ว่าเช่าไปเลยนะลูก
เศร้ากว่าปีเลย
อืม
อ๋อ
แต่แก ราคาสามหมื่นห้า
อืม
เงินหาเงินบาทตอนนั้น สามหมื่นห้าตอนนั้นก็ เช่าไปกว่าล้านนะ เงินเป็นเงินกีบของเขา
ขายหยังซื้อแต่ก่อน
ขายงัว
อืม
งัว ผู้ดีพา สร้างครอบสร้างครัวก็เลี้ยงงัวผู้ดีได้งัวสิบตัว
อืม
ผู้ดีงูรุ่น รถ คุบใส่
อื
รถมัด
ม อืม
บ้านจะว่ามัดแล้วยังตัวหนึ่ง จงไว้ว่าให้เป็น ผู้ที่ไพ่มา
อืมไฟฟ้า
ไฟผ่ามา
เข้าไฟอีก
เข้าไพ่พบผู้ที่
<laughs>
มัดบานแล้ว
ปัจจุบันนี้ได้จอไหมวะนี่
จอไม่เลยมันื
อ ม อืม อืม เอาก็ผ่านพ้นไปแล้วบัดนี้เนาะ
ก็
อ่าพี่น้องก็คือว่าโอ้
ก็หลายปีเลี้ยงแต่ว่ามาเลี้ยงบัดนี้เฮาเนาะมันก็บ่ลูก
อืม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 
เพราะเลี้ยงก็ มันสิเข้า หมู่ผู้เลี้ยงนำหลังน่ะหมู่ไปได้เป็นสิบเช้าเลย
อื
โต
ม
สามโต คันว่าชี้ได้ชี้คือปีนี้
อืม
ตายแล้วอ่า มันเลยโอ้ ว่าวาสนาเนี่ยมัน มันเฮง แก่โตแล้ว
อืม
เพราะว่าเฮามันบ่มีผู้เปลี่ยนมือเลี้ยงซอยอะนะ
แม่น
เออไหนก็ตัวเองแล้วมันก็ มัน การขยายตัวแล้วก็การเลี้ยงก็มันหยุด
อืมอืมอืม
มันบ่แพ้แล้วเฮามันอยู่ส่ำนี้แหละ
อืม เอาก็ก็จังว่าการดอกตัวนั้นเนาะตัวนี้ผ่านพ้นไปแล้ว อ่าจุดตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องคือน้องวันชัยเฮานี่แหละที่ใหญ่สุดเลยในครอบครัวเนาะ
แม่นใหญ่
อื
หาอันเปรียบบ่ได้เลย
ม อืมอืมอืม
ในในชีวิต ว่าซั่นซะ
อืม มันมันแนวมันใหญ่มันมันแก้บ่ตกพร้อมนะว่าแล้วเนาะ
แก้บ่ตกแล้วคันแม่นซุมลูกบ่เข้าไปซอยและผู้ใหญ่ใจบุญบ่ซอย เออบ่ ที่ดูสงสารก็ถือว่า
เรียบร้อย
บ่มีในวันนี้ อืมถือว่าหมดแล้ว วันชัย
อืม
เกิดได้แต่แค่เห็นซ้ำนั่นโลกมันใบนี้
อืม
เออ
ยังเว้าบ่ได้ซ้ำเนาะ
เออยังเว้าบ่ได้ซ้ำ
อืม
บ่ฮู้แดดฮู้ลมอิหยัง ซั่นซะ ถือว่ามามามาบาดนี้แล้วก็ถือว่า คือสิ ผ่านพ้นและวิกฤตที่หนักๆนะเว้าใส่วันชัย
อืม
จากโลกร้ายตัวอื่น
ได้ก็ได้โพดโพเนาะ
อืมเออร้ายก็ร้ายโพดโพที่อันนี้
อืมจังน้อยๆบ่จักอีนู่นนี่จังพี่น้องเอ้ย วิบากกรรมกันพลึกพะโล้ดิ อืม คือแบบ เกินที่เด็กน้อยสิรับได้มันแบบอ้าเธอ <coughs> แต่ก็ยังมีบุญอยู่ มันหมอก็สร้างบุญมาหลายอยู่พี่น้องเนาะ อ่าก็ยังมีผู้ อ่าเห็น อืมเนาะ อ่ามันก็มันมันมันบ่มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญนะพี่น้องเนาะ มัน มันดึงมันจ้องจากกันมันเป็นเรื่องกรรมเพิ่นเนาะทางพระพุทธศาสนาเพิ่นเนาะเรื่องกรรมที่เฮาผูกพันกันมาแตะกี้มันก็เฮ็ด ให้ อ่าได้ดึงมาจ้องมาซอยกัน อืมยังเป็นคนทั้งโลกบ่ต้องเอาทั้งโลกดอกเบิดประเทศลาวเนี่ยมันก็เท่าไหร่ล้านคนไปยังบ่เจอซั่น มันยังมาเจอนะ <coughs> แล้วก็มันก็เป็นบุญของหมอพร้อมเนี่ย อืม
ก็เป็นบุญของบ่าวผู้ที่ซอยพร้อม
มันก็ผลพ่วงกันมาเบิดนั่นแหละ
อืมและก็ผู้ ใจบุญพร้อม
อืม
ที่มันได้ น่วงกันเข้ามา
อืม
เป็นใบบุญอันเดียวกันที่ซอยกันได้
เพราะว่าขนาดบ่แม่นว่าคนลาวเฮาขนาดคนไทยเพิ่นเห็นแท้ๆเพิ่นก็ยังมา หมอเพิ่นเต่งเนาะว่าเฮ็ดได้บ่นะเพิ่นก็ยังจน เป็นเรือเชื่อนะพี่น้องเนาะ อ่า หนักขนาดนี้ยังเฮ็ดได้ เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่นานเกินรอได้เห็นแน่นอนเนาะหน้าน้องวันไซ สายสิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าสิเป็นได้ใด เอ่อแต่งตัวหล่อๆออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ปาโธ่โสมหน้าใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่าเนาะ อ่าภาพเก่าๆนี่สิหายไปเรียบร้อย อืม ภาพใหม่สิมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถ้าเบิ่งนำกันมื้ออื่น <coughs> ถือว่า อ่า เบิดมื้อ วันอาทิตย์เฮาก็นี่แหละมานั่งรอกันอยู่นี่แหละพี่น้องเมื่อยรับเมื่อยรอก็สิหา อ่าเลาะพุ่นแหละซื้อของฝากมาให้ลูกให้เต้าก่อน เนาะ อ่าวันจันทร์ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อ่าว่าน้องสิงไซโฉมหน้าเป็นแบบใด อ่าที่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องรอคอยมาเดือนหนึ่งเต็มๆ อ่าเพราะว่าเขาเข้ามาปุ๊บโรงพยาบาล ปุ๊บแม่น อ่าแม่เพิ่นเห็นเป็นบางช่วงบางตอนเนาะแต่ว่าน้อง อ่าวันไซหรือน้องสิงไซแต่ก่อนลิฟต์เขามันเรียบร้อยเลยบ่ได้เห็นหยังเลย เห็นแต่ในรูป รูปที่เอาขึ้นในหน้าปกที่พี่น้องเห็นเห็นนี่ก็เป็นรูปเก่าๆชื่อน้องเมฆเอามาใส่ชื่อพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่ารูปปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแม่นเพิ่นยังบ่ได้ให้ถ่ายให้หยัง ยังบ่ได้ให้นะพี่น้องมีแต่ถ่าเบิ่ง หลังจากออกจากโรงพยาบาลพุ่นแหละ เนาะ อืมก็มาเบิ่งตัวจริงนำกันพี่น้อง อ่า ก็ สิเป็นได้ใดก็ให้พี่น้อง อ่ามา อ่าตัดสินเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าหมอเพิ่นเก่งหรือบ่เก่งแต่ถ้าเราบ่เตียงว่าเก่งเนาะ ยอมรับเลยในฝีมือของหมอไทยนี่
โอ้
อืม เนี่ย พี่น้องเอ้ย อันดับโลกเลยแหละว่าได้ก็ได้ อืม ว่าเก่งดีหรอ แนวบ่สมควรสิเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ แต่เฮาคิดเองนี่ก็ยังคิดบ่ออกเด้อว่าสิเอาออกแบบใดผ่าตัดแบบใด ไปเฮ็ดจั่งใดโอ้ย มันบ่บ่ง่ายนะ อืม แต่นี่ ได้เฉยยอมรับอยู่ อ่าถือว่าเป็นบุญของ <coughs> น้อง เอ่อวันไซพี่น้องเอ้ยรอด เนาะทำแบบตายแล้วเกิดใหม่ว่าว่าซั่นโลดพี่น้อง เอ่อแบบเดียวกับน้องมูเลยเอ่อ น้องโมกำลังจะเจ็บปวดมาหลายผ้าหลายปีให้หลายปีได้น้องโม หลายปีแล้วตัว
โอ้
เออ เป็นนะตั้งแต่เป็นควายใหญ่มาใหญ่มา แล้วดูก็เลือดโป๊ะออก
อืม
นะเจ็บมันมันกินมันกินกระดูกเลย กัดยุบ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 เจ็บมันโอ้ยให้นอนให้
มันมัน มันมันเจ็บเนาะน้องโม
โอ้ ทรมานนะอะไรกันเลย หมอก็จนบอกว่า ว่ารอดตายมาทำเราตายแล้วเกิดใหม่นะหมอก็ว่า มันทรมานนะพวกเขาเห็นกัน เข้าไปเยี่ยมอยู่ห้องไอซียูก็ยัง ไม่เห็นเลยก็ คิดสภาพนะถ้าเป็นเฮาเป็นนอนอยู่หันนะ ว้า เป็นแบบใด เขาคิดไปเช่นในตัว เขาคิดว่าคนอื่นน่ะถ้ามันเป็นเฮาเฮาเป็นเขานะเวลาเจ็บเป็นมันจะเป็นแบบใด นั่นแหละเอาถึง แต่อีตน นะ แต่ก็น้องหน้าบัดนี้โตมาน้องหน้า น้องหน้าตายไงโอ้ โอ้เห็นแล้วมันเจ็บกัน
โอ้
กัด กินยาในบัด กำเป็นกำ อืม
แบบมันหอบ
มันเจ็บมันกัดดุบดุบ
หอบ เนาะ
คือตาสิแตกนี่เจ็บบัดสมองเลยนั่นกินยา แก้ปวดยาพาราเนี่ย เทื่อละสี่ห้าเม็ด อืมกินบ่กินกันมันคือจะหัวสิแตกนี่นั่นก็เจ็บ อืม จนว่านั่นก็เช้าแล้วพี่น้องโอ้ยเนาะก็ถือว่าบุญบุญบุญอีดีรอ อ่า ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุทุกคนในเขต น้องวันไซนี่ก็คือกันพี่น้องเลยเนาะ มีข่าวดีเลยเด้อพี่น้องในบ้านนี้ก็เนาะอ่าแจ้งมือออกวัน อ่าจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้องวันที่ ที่ได้เห็นหน้าเห็นตาน้อง วันไซสายซิ่งเฮาพี่น้องคือวันจันทร์เนาะ อ่าตามหมอเพิ่นว่า อ่าบ่โดนบ่นานเกินรอเรืออีกมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยถ้ารอรุ่นรอชมรอเบิ่งน้ำกันเนาะจะได้ก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆทาง พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เอ่อเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจและก็โอนเงินโอนคำมาซอยทุกมื้อนี้จน ได้รับการผ่าตัดจนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ขอให้ครบ อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะให้อยู่ดีมีแรงบุญคำน้ำสู้บุญคำน้ำทรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือมาขอให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดและกิเลสจังไรอย่าให้มีมาใกล้บ่อยเสียธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับพ่อตู้และก็น้องเมฆขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยนะเจอกันวันจันทร์เด้อแน่นอนพี่น้องเลยสบายดีบ๊ายบายเนาะ น้องสิงไซวันไซสายซิ่งพี่น้องเลย